เนื่องจากเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะมีคุณยายคนหนึ่งสงสารมาก
ค่ะ
ก็คือทางด้านของคุณยายสุภัตราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่ายายสุขที่ชาวบ้านเรียกกันแกขายไข่เจียวอยู่ที่อาคารบางใหญ่ซิตี้ตึกบีอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะแกโดนแก๊งเงินกู้เนี่ยนะฮะบุกมาหาแกและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอาโทรศัพท์มือถือตบหน้ายายแล้วก็ถุยน้ำลายนะฮะใส่ข้าวยายเนื่องจากว่ายายไปกู้หนี้ยืมสินแล้วยายเนี่ยยังไม่ยอมจ่ายดอกโดยวันนี้หลังจากที่ข่าวคราวออกอากาศกันไปเนี่ยหลายสำนักคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวยายเองเนี่ยเอาจริงคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะคิดบอกเอ้ยแล้วยายเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้
อืม
ไม่ใช่ว่ายายไม่อยากใช้นะฮะแต่ยายมีลูกซึ่งนอนป่วยอยู่ที่บ้านแล้วยายต้องเป็นคนดูแลวันนี้คุณผู้ชมครับต้องขอบคุณตำรวจกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ปลัดอำเภออะไรต่างๆล่าสุดตัดภาพไปดูวันนี้เลยนะฮะยายสุขเองได้รับการช่วยเหลือเห็นบอกว่าวันนี้เองคุณผู้ชมฮะตำรวจลงพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะดูภาพปัจจุบันหน่อยนะฮะ
อืม
ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงไปดูแลคุณยาย
ค่ะ
โดยวันนี้เองคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านของคุณยายก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟังเหมือนกันเพราะวันนี้เห็นบอกว่าอย่างรองผู้การจังหวัดนนทบุรีพันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็ได้เรียกประชุมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบางใหญ่เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายโดยบอกว่าจากภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แก๊งคนร้ายที่บุกเข้าไปตบยายเนี่ยต้องถือว่าก่อเหตุอุกอาจมากๆวงจรปิดครับที่คุณผู้ชมเห็นเพราะตอนที่ลงไปเนี่ยมี2คนช่วงจังหวะที่ยายโดนตบคุณผู้ชมฮะกล้องเนี่ยมันจะจับไม่ได้เนื่องจากว่ากระบะขาวเนี่ยของไอ้แก๊งเงินกู้เนี่ยมันบังอยู่ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับทางตำรวจประกาศบอกว่าต้องจับมันให้ได้วันนี้ทีมข่าวเราลงไปในพื้นที่ไปเจอยายตัวจริงเสียงจริงเลยเราไปเจอคุณยายคุณผู้ชมฮะคุณยายเปิดสมุดโน้ตหนี้สินให้ทางเราดูโดยเราก็ถามยายบอกยายแล้วยายเป็นหนี้ใครคุณผู้ชมครับยายบอกว่ายายเป็นหนี้ของคนที่ชื่อว่าไอ้เจ้าก้องแต่ก้องเนี่ยจริงๆหลานเอ้ยมันพูดจาดีกับยายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ยายก็แปลกใจว่าแล้วไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรอยู่ๆคนที่มาตบยายเนี่ยไม่ใช่ก้อง
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่เจ้าหนี้แต่ว่าตอนที่ยายกำลังจะโดนตบคุณผู้ชมดูหนี้สินของยายฮะยายไปกู้หนี้มา 5,000 บาท
ค่ะ
และยายจะต้องจ่ายดอกวันละ100ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับลูกของยายพิการนะ
ค่ะ
แล้วก็ป่วยดังนั้นยายจึงเป็นเสาหลักคนเดียวของบ้านในการขายไข่เจียวลูกยายอายุ50ปีขาขวาขาดแล้วก็มีโรคเกี่ยวกับปอดยายบอกทุกวันนี้ยายต้องหมุนเงินให้ได้เพราะการขายไข่เจียวรายได้ 1,000 มันไม่พอ
ค่ะ
คุณผู้ชมถามบอกยายยังไม่พออีกเหรอวันละพันเดือนหนึ่งก็ 30,000 แล้วนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะยายบอกว่ามันไม่ใช่ได้1,000ทุกวันยายขายไข่เจียวเนี่ยวันละ20
อืม
บาท
ค่ะ
กล่องละ20 บาท
อา
มันไม่ใช่ว่าจะมีคนซื้อครบวันละพันนะฮะบางวันก็ได้300 400เดือนหนึ่งยายมีค่าใช้จ่ายคือค่าเช่าบ้านทุกวันนี้ยายค้างค่าไฟมาแล้ว4 เดือนยังไม่นับรวมต้องพาลูกพิการไปหาหมอ แล้วไหนจะเรื่องหยูกยาของยายอีกที่จะต้องดูแลตัวเองยายบอกว่าถ้าดูจากวงจรปิดขอเพลย์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งบอกยายแล้วยายคิดว่ากล้องมาตบยายหรือเปล่ายายบอกไม่น่าจะใช่กล้องแต่ว่าไอ้สองคนนี้ตอนมาถึงเนี่ยนะมันโทรศัพท์ไปหากล้องแล้วเหมือนกับกล้องจะพูดอะไรให้ไอ้สองคนนี้ฟังปรากฏสองคนนี้ก็เลยพูดกลับไปว่าไม่ผิดตัวพอบอกว่าไม่ผิดตัวยายโดนตบทันทีและไอ้สองคนนี้ถุยน้ำลายใส่จานข้าวที่ยายใช้ทอดไข่เจียวขายลูกค้าฟังยายเปิดใจกับเราหน่อยครับ
ค่ะ
เขาลงจากรถตอนนี้เขาก็ลงจากรถมานี่เขาบอกว่า กู้เงินคนชื่อกล้องใช่ไหม ยายก็บอกว่าใช่ค่ะ เขาบอกคุยกับไอ้กล้องสิเขาว่าอย่างนี้ยายก็คุยฮัลโหลกล้องเหรอ ทำไมไม่มาเก็บตังค์ยายก็พูดอย่างนี้เขาก็เลยกระชากโทรศัพท์ไปเขาก็เอาโทรศัพท์มาตีหน้าเขาก็เลยเขาบอกว่าวันนี้มึงจะเคลียร์กูได้เท่าไหร่ บอกไม่มีเคลียร์ค่ะเพราะขายไม่ได้เขาบอกมี 2,000 อ่ะเอามาเลย 2,000 อ่ะบอกไม่มีเขาก็ลากคอบอกมึงจะเอาไงลากคอเสื้อไป ไปโรงพักกับกูไปโรงพักกับกูเดี๋ยวนี้เลยขึ้นรถกูไปบอกไม่ไปไม่ขึ้น ยายก็เลยตะโกนบอกว่าช่วยด้วยเขามีคนมาทำร้ายยายนั่นแหละเขาก็เดินหนีไปแล้วเขาก็ไป
คุณผู้ชมครับและสิ่งที่ยายเล่าวันนี้เนี่ยนะมันไม่จบเท่านี้หลังจากสื่อมวลชนช่วยกันออกอากาศวันนี้เลยนะฮะปลัดจังหวัดนนทบุรีคุณชุนณัฐเดชกังสุกุล
อืม ค่ะ
เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงดูบรรยากาศนี่ปลัดลงเองแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ไปถามยายบอกยายจะยังไงยายบอกว่ายายมีทุนไม่พอยายก็ต้องไปเลยกู้นอกระบบและต้องจ่ายอีกวันละเป็นร้อยที่สำคัญคือจ่ายไปเงินต้นก็ไม่หายนะฮะจ่ายไปทุกวันก็คือดอกเห็นบอกว่าปลัดบอกว่าเดี๋ยวจะไปรวบรวมยายมีหนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะมีการไปพูดคุยแก้ปัญหาให้กับยายเพราะจังหวัดนนท์มีโครงการตลาดนัดแก้หนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางปลัดชุนบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจรจาให้เพื่อจะได้แก้ปัญหานี้ให้ยาย
อืม
คุณผู้ชมครับขอเปิดคู่กับร้านไข่เจียวยายหน่อยได้ไหม วันนี้ยายก็ทอดให้ดูเนี่ยนะฮะ
อืม
ขายจานละ20 บาท
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะคนเราจะกินข้าวไข่เจียวทุกวันก็กระไรอยู่
อืม
บางวันเขาก็ไม่กินยายก็ไม่มีเงินเนี่ยนะฮะวันนี้ปลัดบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามจะไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เร่งด่วน
กรณีดังกล่าวเนี่ยที่มันก่อเหตุอันดับแรกนี่ก็คือคงติดตามเรื่องคดีนะครับว่าถ้าเคสกรณีดังกล่าวเนี่ยที่มันก่อเหตุเนี่ยมันเป็นใครนะฮะแล้วก็ผู้ก่อเหตุชื่ออะไรนะฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทาง อำเภอกับทางตำรวจเนี่ยได้มีการสรุปเรื่องนะครับสรุปข้อมูลด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดเลยก็คือตามหากล้องเพราะยายยืมยายต้องมีเบอร์โทรศัพท์กล้องล่าสุดสังคมใจดีนะครับคุณผู้ชมฮะตัดภาพไปหน่อยมีพลเมืองดีเดินทางไปที่สภ.บางใหญ่ครับคุณจันทราอัธศาสตร์ไปโรงพักแล้วก็ไปเจอกับคุณยายเพราะวันนี้เขาต้องเรียกยายไปพูดคุยปรากฏว่าตัดสินใจมอบเงินนะฮะล้างหนี้ให้คุณยาย
นี่ค่ะ รวมเงินกันมานะคะ ระดมเงินเพราะเห็นจากข่าวเนี่ยแหละค่ะได้ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ส่วนตัวทางด้านของพลเมืองดีท่านนี้บอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่ายายมีทางหนี้เท่าไหร่ แต่พอเห็นข่าวแล้วยอมรับว่าเห็นใจจริงๆ ยายเป็นคนสู้ชีวิตช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ทำการช่วยเหลือนะคะเขาบอกว่าเนี่ยนี่เนี่ยให้ยายไปปิดนะ ยายก็ขอบคุณนะคะ ยายร้องไห้ แล้วก็พูดทางน้ำตาเลย
มีบรรยากาศตอนที่เขาคุยกับคุณยายได้ภาพตัวนี้มาไหมฮะ ที่เขาเจอคุณยายเลยวันนี้ที่โรงพัก แล้วปรากฏว่าคุณยายกราบขอบคุณมากๆนี่คือวันนี้คุณยายต้องถูกเรียกขึ้นไปสอบด้วยเพื่อให้เบาะแสกับตำรวจส่วนพลเมืองดีวันนี้เตรียมเงินมา 10,000 บาทอยากช่วยเพราะสงสารมีเสียงพลเมืองดีนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
อ๋อพอดีพี่กำลังจะออกไปธุระแล้วก็พี่ทราบข่าวคุณยายเนี่ยจากช่อง เนี่ยค่ะช่อง8ใช่ไหม เมื่อกลางวันแล้วบังเอิญพี่ก็รู้จักกับคุณยายเพราะว่าแกขายข้าวแล้วก็พี่กับเพื่อนบ้านนะคะที่ชื่อพี่เขียวเนี่ยก็มาอุดหนุนแกขายของถูกมากเลยนะข้าวน้ำพริก ใส่ถ้วยอะค่ะแล้วก็มีชะอม มีน้ำพริกถ้วยหนึ่งแกขาย20 บาทแบบแกนั่ง
คุณผู้ชมครับนี่คือน้ำใจนะฮะแล้วเธอดูข่าวช่อง8เธอบอกเลยเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ออกอากาศเธอก็เลยเอาเงินมาล้างหนี้ให้กับคุณยายขอดูนาทีตอนมอบเงินหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ นี่ค่ะเป็น
ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านของเจ้าตัวเองเนี่ย
ค่ะคุณจันทรานะคะบอกว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากคนที่ดูข่าวอยากจะช่วยยายปิดหนี้
นี่ฮะ
ช่อง8เมื่อตอนกลางวัน ก็เลยรวบรวมเงินมาช่วยยายตอนนี้ได้ประมาณ10,000แล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่เขียวมาช่วยอีกมันยังไม่อัปเดตไงยายตอนแรกกะว่าจะไปหายายที่ร้านพรุ่งนี้
จ้ะ
จ้ะแล้วพอดีกล้วยจะไปธุระข้างนอกก็เลย แวะมาดูมาถามร้อยเวรว่าเจ้าหนี้ยาย5,000คนนั้นน่ะติดต่อได้ไหมถ้าติดต่อได้จะเอาเงินให้เขา
จ้ะ
ประมาณเนี้ย
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เนาะช่วยตามกำลังนะยายเนาะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะสรุปยอดอีกทีหนึ่งนะ
จ้ะขอบพระคุณค่ะ
<laughs> อย่างนี้ไม่รู้จะช่วยจะเอาเงินให้ยังไงตอนไหนอะยายต้องมาร้อยเวรอีกเมื่อไหร่คะ
ยายไม่ทราบเหมือนกันแล้วแต่ทางนี้ค่ะ
อืม
แล้วแต่ทางร้อยเวรจะเรียก
เหรอ อืม
จ้ะ
แล้วยายมีหนี้ตรงอื่นอีกเยอะไหมที่ว่าเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบกล้วยก็ช่วยตามกำลังนะ
ก็มี จ้าจ้าขอบพระคุณค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะช่วยตามกำลังนะยายนะ
ครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้ทางเจ้าตัวเองก็เลยมอบเงินคุณยายเองร้องไห้นะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าจากการดูข่าวเลยทำให้รู้สึกสงสารคือต้องบอกคุณผู้ชมครับถ้าคุณยายงอมืองอตีนภาษาบ้านๆแล้วเที่ยวกู้ไปซื้อของสุรุ่ยสุร่าย ไม่มีวันจะช่วยหรอกอันนี้พูดจากใจจริงเลยคนทำข่าวเปิดภาพร้านคุณยายที่ขายไข่เจียวหน่อยแต่วันนี้นักข่าวเราไปดูแล้วไปถามชาวบ้าน
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่ฮะเปิดภาพคู่กันด้วยนะฮะที่ทางสาวใจดีเขามาเจอคุณยายกับร้านของคุณยาย ภาพที่คุณยายเสิร์ฟข้าวไข่เจียวเนี่ย จะพบว่าคุณยายขายไม่แพง
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำพริกเนี่ยฮะ
อืม
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านบอกยายแกเป็นคนสู้ชีวิตแล้วลูกแกแขนขาด
ค่ะ
แล้วลูกแกเนี่ยต้องไปรักษาเรื่องปอดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าขนาดชาวบ้านยังการันตีให้ช่อง8ทราบบอกว่าคุณยายขยันมากแกแก่มากแล้วแต่ทุกเช้าเนี่ยแกจะลุกขึ้นมาขายข้าวไข่เจียวอย่างคุณเมธแกเป็นคนรับจ้างส่งปลาทูแกจะเอาปลาทูมาส่งร้านของคุณยายบอกยายตื่นตั้งแต่ตี 5ยายเก็บร้านคือ2 ทุ่มนะฮะ คุณผู้ชมครับคนที่ทำงานแล้วบ่นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ดูชีวิตคนแก่อายุเท่าไหร่นะเกือบ70ใช่ไหม
ใช่
ยายบอกต้องเลี้ยงลูกพิการ
อืม
คนส่งปลาทูยังบอกว่ารับไม่ได้จริงๆเห็นไอ้แก๊งเงินกู้ที่มันตบยาย
ค่ะ
ถือว่าโหดร้ายมากๆลองฟังเสียงชาวบ้านนะฮะคุณเมฆที่การันตีเรื่องนี้ว่าแกเป็นคนแก่สู้ชีวิตจริงๆ
ค่ะ
ยาย
สงสารยังไงอ่ะ
แกก็แก่แล้วผมก็มาขายปลาทูก็เลยขายแกทุกวัน
อ๋อ
บางวันก็แกจ่ายบางวันก็แกไม่ได้จ่ายผมก็ไม่ได้ว่าหรอก
อืมแล้วถามจริงเรารู้จักพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบปะที่เขามา ทวงหนี้ยายอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่รู้เลยผมไม่เจอผมก็วนไปวนมาทุกวันแหละขาย ไม่หมดขาย
คุณผู้ชมครับและล่าสุดนะฮะอย่างที่บอกขอบคุณพลเมืองดีที่ดูช่อง8และช่วยยายอย่างที่บอกถ้าคนงอมืองอตีนไม่ควรจะช่วย
ใช่
แต่คุณยายคือคนสู้ชีวิตจิตดีล่าสุดเพิ่งจับสดสดร้อนๆเลยเมื่อกี้นี้เลย
ใช่ค่ะ
ดูบรรยากาศฮะ
นี่ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เดินทางมาเองเลยนะคะที่สภ.บางใหญ่เพื่อสอบปากคำ2ผู้ต้องหาจริงๆแก๊งนี้มี3คนนะคะยัง
นี่ เพราะมีเจ้ากล้องอีกคนหนึ่ง
ถูกต้องจับได้2ล่าอีก1นะตอนนี้ หนึ่งในนั้นนะคะชื่อนายกมลแพทย์อายุ35ปีเป็นหัวหน้าแก๊งเงินกู้นอกระบบค่ะ
ซึ่งที่บอกว่าชื่อกล้อง
พี่ได้ทำร้ายยายจริงไหม
ล่าสุดจับแล้วมีเสียงใช่ไหมตอนนักข่าวแย่ไมค์ลองฟังแต่ต้นดูหน่อยฮะ
ทำไมถึงทำร้ายยายแบบนั้นนะครับพี่
เมื่อวานเนี้ยคุณยายบอกว่าพี่ไปตบยายนะจริงใช่ไหมคะพี่ อยากขอโทษคุณยายหรือเปล่าคะ พี่ยอมยกหนี้ที่เหลือให้กับคุณยายไหมคะ
คุณผู้ชมครับจับแล้ว2คนเข้าใจว่าเป็นบุคคลในวงจรปิดนะฮะเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคู่กันกับวงจรปิดครับโดยวันนี้ทางท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอก บอกว่าจากการสอบสวนของทางเจ้าที่ตำรวจทราบว่านายกมลแพทย์ใช้เงินส่วนตัว 30,000 บาทมาปล่อยกู้แล้วก็ให้กับบรรดาลูกค้าใช่ไหมโดยจะเก็บดอกรายวันวันละ100 ถึง 300
แล้วก็
โดยเบื้องต้นเหตุการณ์นี้เนี่ยเห็นบอกว่าในส่วนของลูกน้องที่โดนจับเนี่ยจะต้องแจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายส่วนตัวหัวโจกเนี่ยจะมีเรื่องของการปล่อยสินเชื่อข้อหาจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะลูกน้องคือคนตบยายถูกไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ถูก
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายส่วนทางด้านหัวโจกเนี่ยจะโดนเรื่องเกี่ยวกับกรณีร่วมกันประกอบธุรกิจให้สินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
อืม
ส่วนหัวโจกก็จะโดนเรื่องทำร้ายร่างกายด้วยเพราะเข้าใจว่าจากข้อมูลของคุณยายคือโทรมาเช็คก่อนว่านี่เป็นยายและลูกน้องบอกใช่ก็ตบเลยแสดงว่าเกี่ยวข้องกับการสั่งการนี่คือตอนที่ท่านผู้บัญชาการสอบเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
และนี่แหละครับคนสู้ชีวิต นี่